โยโกฮาม่า ATG 94 ตัวนี้ไซส์นี้ขายดีมากทุกคนจ๋าเหมาะสำหรับรถกระบะหรือว่ารถครอบครัวนะคะ ที่แบบว่าวิ่งในเมืองเป็นหลัก แต่ว่าออกต่างจังหวัดก็สามารถลุยได้นะคะ ตัวนี้โยโกฮาม่า Geolandar นะคะ ATG 94 บอกเลยว่าเป็นยางที่ ใช้ดีแน่นอนนะ เพราะว่าติดรถป้ายแดงมาหลากหลายรุ่น อันนี้ก็จะติดเป็นอะไรนะมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตมานะคะ วันนี้ก็จะใส่กับมิตซูบิชิไททันนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีแน่นอนตัวเนี้ยมีขอบ 17 ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบ 18 วันนี้ขอบ 18 265 60 R18 4 เส้น 17,500 ทุกคนจ๋าน่าสนใจ น่าใช้มากๆนะคะ ใครที่สนใจก็โทรได้เลย 0971986900 บอกเลยว่าตัวเนี้ย ลูกค้าที่ใช้อยู่นะ กลับมาใช้ซ้ำกันแทบทุกราย ทุกคนจ๋าสนใจติดต่อมาได้เลยโทร 0971986900 แล้วเจอกันนะคะ ต่างจังหวัดก็จัดส่งได้จ้า